สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ by คุณครูดารัตน์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูดาจะพาเด็กๆมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะวันนี้จะเป็นเรื่องของแสงและตัวกลางของแสงนะคะเรื่องนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะคะเด็กๆนะคะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเด็กๆอยู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ แหล่งกำเนิดแสงนะคะเด็กๆมันจะมีอยู่หลายชนิดทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะแหล่งกำเนิดแสงในธรรมชาติที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตที่สำคัญจริงๆเลยนะคะต่อสิ่งมีชีวิตก็คือดวงอาทิตย์ นะคะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดนะคะมีอยู่หนึ่งเดียวในโลกก็คือดวงอาทิตย์ค่ะเด็กๆนะคะ ทีนี้การเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะแสงจะเดินทางเป็นแนวเส้นตรง ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทุกทาง นะคะแสงจะผ่านอากาศหรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าตัวกลางค่ะ ทีนี้ตัวกลางของแสงนะคะที่แสงมันเคลื่อนที่ผ่านคืออะไร ตัวกลางของแสงก็คือ วัตถุที่กั้นทางเดินของแสงแล้วแสงสามารถเดินทางผ่านไปได้ ส่วนวัตถุทึบแสงก็คือวัตถุที่เมื่อนำมากั้นแสงแล้วเรามองไม่เห็นแสงที่ผ่านไป นะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังสิ่งที่เรานำมากั้นแสงนั้นได้ นะคะทีนี้ตัวกลางของแสงนะคะถ้าเรามองสิ่งต่างๆโดยมีวัตถุต่างชนิดกันมากั้นแสง จะทำให้ลักษณะการมองเห็นสิ่งนั้นๆชัดเจนแตกต่างกันนะคะ เราจึงจะจำแนกวัตถุที่กั้นแสงได้เป็นทั้งหมด3ประเภทนะคะเด็กๆนะคะ3ประเภทก็คืออันที่1ตัวกลางโปร่งใส ค่ะอันที่2ตัวกลางโปร่งแสง และอันที่3ค่ะเด็กๆวัตถุทึบแสงค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าสมบัติของตัวกลางของแสงทั้ง3ชนิดนั้นมันมีลักษณะเป็นอย่างไร อันแรกค่ะเด็กๆตัวกลางโปร่งใส นะคะตัวกลางโปร่งใสคืออะไรตัวกลางโปร่งใสก็คือ ถ้าเรานำวัตถุบางชนิดนะคะเมื่อนำมากั้นแสงแล้ว ทำให้แสงนั้นผ่านไปได้หมดนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้อย่างชัดเจนนะคะเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะคะเช่นอะไรบ้างนะคะตัวอย่างของตัวกลางโปร่งใสที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวันนะคะก็อย่างเช่นกระจกใสค่ะนะคะน้ำ อากาศนะคะเด็กๆนี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่เด็กๆจะเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวกลางอันที่สองค่ะ ตัวกลางโปร่งแสงนะคะตัวกลางโปร่งแสงก็คือ เรานำวัตถุบางชนิดมากั้นแสง แล้วแสงนั้นมันสามารถผ่านไปได้บางส่วนนะคะเราจะสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ไม่ชัดเจนนะคะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเห็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างตัวกลางโปร่งแสงนะคะที่เด็กๆเคยเห็นในชีวิตประจำวันมีเยอะแยะเลยคุณครูจะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกที่เป็นสีค่ะเด็กๆกระจกฝ้า นะคะแล้วก็หมอกค่ะหมอก และมีอีกหลายอย่างเด็กๆลองไปค้นหากันดูนะคะในชีวิตประจำวันมีอยู่เยอะแยะเลยค่ะนะคะ ตัวกลางตัวที่3ค่ะนะคะเราเรียกว่าวัตถุทึบแสง นะคะวัตถุทึบแสงก็คือถ้าเรานำวัตถุบางชนิดนะคะมากั้นแสง แล้วทำให้แสงนั้นผ่านไปไม่ได้นะคะ ทำให้เรามองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลัง นะคะตัวนั้นเราเรียกว่าวัตถุทึบแสง นะคะตัวอย่างวัตถุทึบแสงที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่นหนังสือค่ะหนังสือ เก้าอี้นะคะ รถยนต์ค่ะนะคะแล้วก็มีอีกอย่างเช่นไม้โลหะกระดาษแข็งพวกกระเบื้องกระจกเงาอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือตัวอย่างของวัตถุทึบแสงนะคะแสงผ่านไปไม่ได้มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังเลยเราเรียกว่าวัตถุทึบแสง นะคะนี่คือตัวกลางของแสงทั้งหมด3ประเภทนะคะ ค่ะ คุณครูจะสรุปนะคะสมบัติตัวกลางของแสงนะคะสรุปเลยก็คือ ตัวกลางโปร่งใส นะคะก็คือแสงผ่านทะลุไปได้หมดเลยสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจนค่ะ ตัวกลางโปร่งแสงแสงผ่านไปได้บางส่วนนะคะเราจะมองเห็นไม่หมดมองเห็นเป็นลางๆนะคะส่วนวัตถุทึบแสงแสงผ่านไปไม่ได้เลยค่ะเด็กๆมองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังเลยนะคะอันนี้คือสมบัติของตัวกลางของแสงนะคะเด็กๆทีนี้นะคะในเรื่องนี้คุณครูจะเพิ่มในเรื่องของการสะท้อนของแสงให้เด็กๆด้วยนะคะ เรื่องของการสะท้อนแสงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงส่องไปยังวัตถุทึบแสง และจะทำให้แสงที่ตกกระทบวัตถุเกิดการสะท้อนแสงในทิศทางย้อนกลับมาทางด้านแหล่งกำเนิดแสงนะคะ วัตถุที่สะท้อนแสงได้ดีนะคะถ้าส่องแสงไปแล้วที่จะสะท้อนแสงได้ดีนะคะมันจะเป็นวัตถุที่มีผิวเรียบแล้วก็เป็นมัน อย่างเช่นกระจกเงา นะคะทำให้เกิดการสะท้อนแสงกลับคืนมาอย่างเป็นระเบียบ แต่ถ้านะคะวัตถุนั้นเป็นวัตถุที่ผิวไม่เรียบนะคะ เวลาที่แสงส่องไปจะทำให้เกิดการสะท้อนแสงที่ไม่เป็น ระเบียบนะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการสะท้อนแสงในนี้คุณครูเอามาให้เด็กๆดูนะคะถ้าเป็นวัตถุผิวเรียบนะคะก็จะเกิดการสะท้อนอย่างเป็นระเบียบนะคะตกกระทบแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นไปอย่างเป็นระเบียบนะคะถ้าเป็นวัตถุผิวไม่เรียบ มันจะเกิดการสะท้อนอย่างไม่เป็นระเบียบนะคะกระจัดกระจายออกไปคนละทิศคนละทางนะคะนี่คือกฎของการ สะท้อนแสง นะคะ ทีนี้ คุณครูดาพาเด็กๆรู้จักกับเรื่องของตัวกลางของแสงการสะท้อนของแสงแล้วนะคะเรื่องนี้เด็กๆชั้นป.4 สามารถเรียนรู้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่นะคะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะวันนี้คุณครูดาก็มีกิจกรรมการเรียนรู้นะคะให้กับเด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆจัดจำแนกสิ่งของที่คุณครูดากำหนดให้ นะคะแล้วเด็กๆก็เอาไปเติมลงในช่องว่างตามชนิดของตัวกลางให้ถูกต้องนะคะซึ่ง คุณครูสอนเด็กๆมาแล้วว่าตัวกลางของแสงจะมีอยู่ทั้งหมด3ประเภทก็คือตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็วัตถุทึบแสง เด็กๆลองดูนะคะว่าสิ่งที่คุณครูดากำหนดให้มีอันไหนบ้างที่เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็วัตถุทึบแสงค่ะนะคะ คุณครูลองให้เด็กๆฝึกทำดูนะคะพอเด็กๆลองทำดูอาจจะเขียนลงในสมุดก็ได้นะคะหรือลองจดไว้ว่า ตัวนี้นะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงมีเท่านี้นะตัวกลางโปร่งใสวัตถุทึบแสงเสร็จแล้วพอหลังจากเสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูเฉลยนะคะที่คุณครูจะขึ้นไว้ให้กับเด็กๆนะถ้าไม่เข้าใจเด็กๆสามารถย้อนกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะนะคะอันนี้นะคะสามารถใช้กับเด็กๆประถมได้ทุกชั้นเลยนะคะเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้เลยค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูดา นะคะ บทเรียนของคุณครูดาในวันนี้นะคะก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เด็กๆเรียนรู้เสร็จนะคะเราก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะมาดูว่าในคลิปต่อไปคุณครูดาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย